สวัสดีครับเพื่อนๆเย็นนี้ครับ มาฝึกซ้อมฟุตบอลนะครับแต่ตอนนี้ทีมเรายังไม่ได้มากันยังไม่ครบ ก็เลยพาเพื่อนๆมาดู academy ของสกลนครนะครับเขาฝึกซ้อมครับ เด็กๆน้องๆน่ารักครับเก่งมากนะครับดูฝีเท้าเขาไปดูกันเลยครับผม นี่ครับนี่ครับ เขากำลังฝึกซ้อมกันอยู่ที่สนามหญ้าเทียมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับ รูปร่างดีมากๆเลยเด็กนะครับ เด็กสมัยใหม่ เป็น academy นะครับ พอดีเราอยู่ด้านนอกนะครับอาจจะมีตาข่ายบังบ้างเป็นช่วงนะครับ สตาฟโค้ชก็ ใส่เสื้อสีฟ้าสวมหมวกแดง โอ้น่าจะเป็นคุณเอี้ยงนะครับเพื่อนเพื่อนกันนี่แหละ กองหลังก็จะตัวใหญ่ๆหน่อยครับเบอร์5เบอร์3พวกนี้ แต่วิงแบ็กก็ตัวเล็กแต่มีความไว กองหน้าก็ใหญ่ทักษะดีก็คือกองกลางนะครับกองกลางก็จะทักษะดีมากๆเราก็จะดูนะครับว่า ใครจะทักษะดี เขาจะให้เล่นตามตำแหน่งต่างๆ ครับใส่เสื้อดำนะครับผม บอลลูนี้กลิ้งมาหาเราแล้ว โอ้โหนี่ครับ อันนี้ชื่อ academy อะไรลูก ไม่ได้ยินครับหมายเลข9 0หน้า นี่ครับฟุตบอลทุกวันนี้ต้อง เล่นแบบนี้ครับเป็น academy เป็นทีมเป็นอะไรนะครับผม ถ้าไปเล่นใครเล่นเราเนี่ย มันจะพัฒนายาก ไม่เหมือนสมัยก่อนเราเตะตามทุ่งไร่ทุ่งนา ทุกวันนี้ต้อง พ่อแม่ต้องเสียตังค์นะครับ จ่ายค่าเรียน กีฬาเรียนฟุตบอลให้ลูกๆ แต่ก็คุ้มค่านะครับ ดึงเขาออกจากยาเสพติดดึงเขาออกจากเกมจากอะไร ให้มาเล่นฟุตบอล นะครับถ้าเก่งๆนะครับติดทีมสโมสร นะครับเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะครับติดทีมชาติทีมอะไรก็มีรายได้ เข้าครอบครัวได้นะครับ ถ้าไม่ถึงเป็นจุดนั้นก็เป็น ความรู้นะครับประดับตัวเองความรู้ความสามารถนะครับ เวลาไปทำงานอะไรต่างๆก็ เป็นความรู้ของตัวเองนะครับเป็น ความรู้เฉพาะตัว ความสามารถพิเศษ ก็อยู่ในหน่วยงานก็มีการแข่งขันกีฬาอะไรต่างๆก็ไปใช้ประโยชน์ได้ครับ นี่ครับทักษะการส่งบอลแปรบอลนี่สำคัญ นะครับการวิ่งประคองไปรับบอลส่งบอลจังหวะเดียว อย่างนี้นะครับข้อเท้าแน่นๆก็ได้เปรียบ นี่ครับเล่นไปสักพักก็จะให้ยืด พักผ่อนหายใจลึกๆ ฝั่งนู้นก็อีก academy หนึ่งนะครับใส่เสื้อสีส้ม ฝั่งนู้นก็ฝึกเหมือนกัน ครับโค้ชกำลังแนะนำวิธีการต่างๆให้ เขามีรถตู้รถอะไรมาเลยนะครับเนี่ย นะครับเวลาพาเด็กๆมาฝึกซ้อมที่สนามเขาจะเช่าสนามไว้ นะครับเขาจะมีสปอนเซอร์พวกนี้นะครับ เช่าสนามไว้ เวลาเขาก็จะมาฝึกซ้อมกัน เหมือนเดิมครับ ฝึกความคุ้นชินกับลูกฟุตบอล นะครับฝึกการให้บอลส่งบอลจังหวะเดียว โดยไม่ต้องจับนะครับการเชื่อมบอลระหว่างแดนกลางแดนหลังแดนหน้า ประมาณนี้ครับ หลายๆคนก็ยังไม่คล่องนะครับ จับจังหวะได้ก็ดีไป ส่วนมากกองกลางก็จะคล่องหน่อยพลิ้วหน่อยนะครับ เด็กๆก็สนุกนะครับ ร่างกายแข็งแรง มีทักษะฝีเท้าพัฒนาไปเรื่อยนะครับ จนโตก็จะสามารถสร้างรายได้ได้นะครับ ทีมชาติก็หลายคนนะครับสกลนครดุสิตเฉลิมแสนอย่างนี้นะครับ ที่ดังๆนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีรุ่นเก่าๆก็หลายคนนะครับ แต่ดังสุดๆก็คงจะเป็นดุสิตเฉลิมแสนนะครับ ดาราเอเชียครับเสี่ยโอ่ง อันนี้ก็เป็นโค้ชโอ่งไปแล้วนะครับ มาชมครับอันนี้ทักษะการแปบอล โค้ชก็ถ่ายไว้ด้วยนะครับเพื่อเอาไปเป็นการบ้าน ไปดูว่าใครจะ ต้องแก้ไขตรงไหนจุดไหนอะไรยังไง โอเคนะครับเพื่อนขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ wangkham family ครับพามาสนามฟุตบอลมาดูเด็กๆ academy ของสกลนครเขาฝึกซ้อมกันนะครับ ทักษะการแปบอลการให้บอลที่ง่ายๆนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ